หุ้นค้าปลีกค้าส่ง สอง ตัวในตลาด เอ็ม เอ ไอ คือธนพิริยะหรือหุ้น TNP อยู่ในโซนภาคเหนือ และ เค แอนด์ เค Superstore Southern หรือหุ้น เค เค อยู่ในภาคใต้ คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากนโยบายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทจากภาครัฐ คลิปนี้จึงขอเล่าหุ้น TNP และทำข้อมูลเทียบระหว่าง TNP กับ เค เค นะคะ บริษัทธนพิริยะจำกัดมหาชน ตัวย่อหุ้น TNP อยู่ในกลุ่มบริการตลาด เอ็ม เอ ไอ ประกอบธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไม่รวมอาหารสด ภายใต้ชื่อธนพิริยะ ปัจจุบันมีสาขารวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง สาขา โดยแบ่งออกเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต สี่สิบเอ็ด สาขา และศูนย์ค้าส่ง หนึ่ง สาขา ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย สามสิบสาม สาขา จังหวัดพะเยา หก สาขา และเชียงใหม่ สาม สาขา โดยแบ่งสินค้าที่จำหน่ายออกเป็น ห้า หมวดคือ หนึ่ง สินค้าอุปโภคในครัวเรือน เช่น ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน สอง สินค้าผลิตภัณฑ์ส่วนบุคคล เช่น แชมพู ครีมนวดผม สบู่ สาม เครื่องดื่มและอาหารแห้ง เช่น ชากาแฟ สี่ เครื่องสำอางและอาหารเสริม เช่น ครีมบำรุงผิว ครีมรองพื้น และ ห้า สินค้าแม่และเด็ก เช่น ขวดนม นมผง เป็นต้น บริษัทมีบริษัทย่อย สาม บริษัท คือ บริษัทธนภูมิ พร็อพเพอร์ตี้ สองพันสิบสาม จำกัด บริษัทถือหุ้นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ประกอบธุรกิจจัดหาและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อใช้ในการเปิดสาขาของบริษัท บริษัท TNP Express หนึ่ง จำกัด และบริษัท TNP Express สอง จำกัด บริษัทถือหุ้นร้อยละร้อย เพื่อรองรับธุรกิจค้าส่งและค้าปลีกของบริษัท ปัจจุบัน กลุ่มพุทธิพิริยะ เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสองสาม และณวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ TNP มีสาขาในจังหวัดเชียงราย สามสิบสาม สาขา โดยเปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง จำนวน สาม สาขา จังหวัดพะเยา หก สาขา โดยเปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง จำนวน หนึ่ง สาขา และจังหวัดเชียงใหม่ สี่ สาขา โดยเปิดล่าสุดครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง สาขา โดยสาขาที่เปิดล่าสุดคือสาขาท่าตอนจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเมื่อช่วงก่อนสงกรานต์ของปีนี้ สำหรับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทตั้งงบลงทุนไว้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท และคาดการณ์การเติบโตของบริษัทที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะการประกอบธุรกิจ รูปแบบของร้านธนพิริยะเป็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างการมีสินค้าที่หลากหลาย และมีราคาย่อมเยาแบบโมเดิร์นเทรด แต่มีความสะดวกสบายแบบร้านสะดวกซื้อ ซึ่งธนพิริยะมีความตั้งใจที่จะเป็นร้านค้าชุมชนเชื้อสายไทยที่จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ และให้บริการที่อบอุ่นและรู้ใจผู้บริโภค ลักษณะการบริการ สาขาถือเป็นช่องทางสำคัญที่ธนพิริยะจะสามารถเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรง ธนพิริยะจึงมุ่งเน้นการบริการที่เป็นเลิศ เพื่อให้ลูกค้าประทับใจ ตั้งแต่การเดินเข้าร้านจนกระทั่งเดินออกจากร้าน นอกจากนี้บริษัทยังคำนึงถึงจำนวนจุดชำระเงินที่จะต้องเพียงพอเพื่อไม่ให้ลูกค้ารอคิวนาน และมีพนักงานบริการขนของส่งที่รถของลูกค้า เพื่ออำนวยความสะดวกอีกด้วย การจัดหาผลิตภัณฑ์และบริการ ปัจจุบันบริษัทจัดหาสินค้าจากซัพพลายเออร์มากกว่า สี่ร้อย ราย รวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ โดยทั้งหมดเป็นสินค้าที่จัดซื้อจากภายในประเทศ บริษัทมีการคัดเลือกสินค้าใหม่ๆเพื่อนำเข้ามาจำหน่ายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้บริษัทยังคำนึงถึงการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับซัพพลายเออร์ ซึ่งที่ผ่านมามีการดำเนินงานร่วมกันด้วยดีมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายและการโฆษณา การประชาสัมพันธ์ต่างๆ เป็นต้น ช่องทางการจัดจำหน่าย บริษัทจำหน่ายสินค้าผ่าน สอง ช่องทางคือ สาขาธนพิริยะ และค้าส่งสำนักงานใหญ่ โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ลูกค้าทั่วไป ซึ่งครอบคลุมทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพ ที่มีที่พักอาศัยหรือใช้ชีวิตประจำวันใกล้ร้านค้า กลุ่มลูกค้าขาจรที่สัญจรบริเวณร้านค้า กลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการร้านค้าปลีกจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในเชียงราย และจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและลูกค้าธุรกิจในสายอาชีพต่างๆ ความเสี่ยงที่สำคัญของบริษัท หนึ่ง ความเสี่ยงด้านการขยายสาขา สาขาใหม่อาจจะไม่สามารถให้ผลตอบแทนคุ้มค่าต่อเงินลงทุน หรือสร้างผลตอบแทนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งปัจจุบันไม่มีสาขาที่ขาดทุน ทุกสาขาของบริษัทสามารถทำกำไรได้ โดยสาขาที่เปิดใหม่จะใช้ระยะเวลาประมาณ หก เดือน จึงสามารถมีผลประกอบการที่เป็นกำไร สอง ความเสี่ยงที่ไม่สามารถหาพื้นที่เช่าและไม่สามารถต่อสัญญาพื้นที่เช่าได้ และ สาม การปรับเพิ่มค่าแรงของภาครัฐ บริษัทคำนวณคร่าวๆมีผลกระทบประมาณ สิบ ล้านบาท ซึ่งยังไม่รวมการบริหารจัดการ โครงสร้างรายได้ รายได้หลักของบริษัทมาจากรายได้จากสาขาถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากค้าส่งจากสำนักงานใหญ่ ผลการดำเนินงานไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวด สาม เดือนไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีรายได้ หกร้อยสี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อน ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด สำหรับงวด หก เดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายได้รวม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าจุดห้าหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อน ร้อยละ แปดจุดสี่สอง ซึ่งการเพิ่มขึ้นของยอดขายเกิดจากการเปิดสาขาใหม่ของบริษัท โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดสาขาใหม่ สี่ สาขา และครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดอีก หนึ่ง สาขา โดยยอดขายสาขาเดิมไตรมาส สอง ปี หกหก เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเก้า ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นด้วยจากภาพรวมยอดขายของบริษัทที่เพิ่มขึ้น กำไรสุทธิ บริษัทมีกำไรสุทธิงวด สาม เดือนไตรมาส สอง ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก สามสิบเจ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนร้อยละ สิบจุดห้า สำหรับงวด หก เดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีกำไร เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนร้อยละ ห้าจุดแปดสอง งบการเงินจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ บริษัทมีสินทรัพย์รวมและส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน และมีหนี้สินเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ยังคงเป็นสัดส่วนที่ต่ำ ณ ปัจจุบันบริษัทมีค่า ดี อี เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด เท่า มีค่า พี อี ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม เท่า และค่า พี บี วี สามจุดหนึ่งเก้า เท่า ในตลาดหลักทรัพย์ มีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่มีธุรกิจคล้ายกับธนพิริยะ คือ เค เค หรือบริษัท เค แอนด์ เค Super Store Southern จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภค โดยธุรกิจค้าปลีกเป็นการจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคผ่านสาขาชื่อ เค แอนด์ เค Super Store จำนวน สามสิบสอง สาขา ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดสงขลา พัทลุง และสตูล รวมถึงบริษัทมีศูนย์กระจายสินค้าจำนวนหนึ่งแห่ง ในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เนื่องจากมีธุรกิจที่ค่อนข้างเหมือนกัน ทางช่องจึงไม่ได้ทำรายละเอียดของหุ้น เค เค แต่จะทำข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างสองบริษัท โดยมีข้อมูลเปรียบเทียบดังนี้ ปีที่ก่อตั้ง TNP ก่อตั้งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ที่จังหวัดเชียงราย มีอายุ ห้าสิบแปด ปี เค แอนด์ เค ก่อตั้งปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่จังหวัดสงขลา มีอายุ สามสิบ ปี การประกอบธุรกิจ ทั้งสองบริษัทประกอบธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งไม่รวมอาหารสด จำนวนสาขา TNP มี สี่สิบสาม สาขา ที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และพะเยา และมีบริษัทย่อย สาม แห่ง เค แอนด์ เค มี สามสิบห้า สาขา อยู่ที่จังหวัดสงขลา พัทลุง และสตูล ไม่มีบริษัทย่อย ซัพพลายเออร์จัดหาสินค้า TNP มีมากกว่า สี่ร้อย ราย และมีรายการสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ เค แอนด์ เค มีมากกว่า สามร้อย ราย และมีรายการสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ Market Cap ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก TNP มี Market Cap สามพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท เค แอนด์ เค มี Market Cap ห้าร้อยสิบหกจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท ผลประกอบการครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก TNP มีรายได้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกหก ล้านบาท มีกำไร เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท และอัตรากำไรสุทธิ ห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เค แอนด์ เค มีรายได้ ห้าร้อยสิบสอง ล้านบาท มีผลขาดทุน ห้าจุดแปดหก ล้านบาท มีอัตรากำไรสุทธิติดลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสองบริษัทมีรายได้และกำไรมากที่สุดในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ โดย TNP มีรายได้ สองพันหกร้อยสามสิบแปดจุดสามสาม ล้านบาท มีกำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท มีอัตรากำไรสุทธิ เจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน เค แอนด์ เค มีรายได้มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกัน โดยมีรายได้ หนึ่งพันเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท และมีกำไร ยี่สิบหกจุดสี่สี่ ล้านบาท มีอัตรากำไรสุทธิ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก TNP มีราคาปิดอยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ บาท เค แอนด์ เค มีราคาปิดอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก บาท
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ